เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Nissan Cefiro ครับ a32 ตัวท็อปสุดเลย ปี 2000 เครื่องดีเกียร์ออโต้นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีมาก ไม่มีปัญหาใดๆครับ ขี่ใช้งานกันได้เลย ช่วงล่างก็นุ่มนวลนะครับ แน่นๆขับดี ภายในสวยสะอาด แอร์เย็นจนหนาวเลยนะครับ มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัส มีเพลงฟัง เบาะหนังสวยๆ ระบบไฟฟ้าทั้งคันครับ ใช้งานได้ครบนะครับ ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยครับคันนี้ สวยๆ ครบๆนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีมาให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจให้หน่อยครับ ตอนนี้ก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ รอบๆครับ สีสันงามๆรอบคันกันเลยทีเดียวครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบกับราคาเพียง 55,000 บาทครับ ราคานี้สามารถต่อรองกับเจ้าของได้ด้วยนะครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่ราชบุรี สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ มาดูภายในกันต่อเรื่อยๆนะครับ หน้าต่างไฟฟ้าทั้ง 4 บานครับ แผงประตูสวยไม่มีแตกหักไม่ชำรุด เกียร์ออโต้ครับ เบาะหนังเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัส ห้องโดยสารสะอาดครับ กว้างขวางเลยครับรุ่นนี้ ขับดีวิ่งดีครับ ช่วงล่างนิ่ม อดีตรถหรูราคาเป็นล้านครับ ปัจจุบัน 55,000 บาทก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ ราคาไม่แพงครับ ปีไม่เก่ามากครับ ปี 2000 ครับคันนี้ ตะเข็บซ้ายขวาคันหน้าห้องเครื่องเดิมๆครับ บอดี้สวยไม่มีรอยชน ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ